สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถนอกกระแส 1 คันนะครับ ก็คือ เจ้า Yamaha Exciter 155cc นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถของผมเองนะครับที่ผ่านการใช้งานมาเป็นเวลา 3 ปีเศษแล้วนะครับ ตั้งแต่ออกมา ซึ่งตอนนี้เนี่ย Yamaha Exciter ในพิกัด cc 155cc ตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ 4 เจนแล้วนะครับ ก็จะมีปี 2021 2022 แล้วก็ 2023 กับปี 2024 นะครับ อันนี้ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ เห็นสีแปลกตาอย่างนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยรถผมเนี่ยเป็นปี 2021 ที่เป็นสีดำนะครับ แต่ว่าไปติดสติกเกอร์มานะครับ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบาย เรื่องของแต่งที่ใส่ไปให้กับเจ้ารถคันนี้นะครับ ผมก็แบ่งไป2 part เนาะ part แรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ accessory ที่เป็นของแต่งนะครับ กับอย่างที่2ก็คือ ชุด performance ก็คือเป็นการแต่งเครื่องหรือว่าการเพิ่มสมรรถนะให้กับรถนะครับ ว่ามีของแต่งอะไรบ้างที่เติมให้กับรถคันนี้ไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของ ชิวหน้านะครับ อันนี้เป็นชิวไม่ใช่ของเดิมของ Exciter นะครับ แต่เป็นของ Yamaha Aerox ที่ผมได้ นำมาแปลงนะครับ โดยการ เจาะรูทั้ง 4 รูนะครับ เพื่อยึด ชิวเดิม นะครับ ซึ่งด้านในนี้ผมก็จะได้มีการวางในส่วนของ ยางรองชิวเนาะแล้วก็มีน็อตด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนของชิวนะเวลาขับเวลาเจอลมอะไรประมาณนี้ ต้องบอกกันว่าชิวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับผม โดยการที่มันสามารถที่จะตัดลมให้เราได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะ เวลาที่จะไปออกทริป นะครับผมลมก็จะผ่านหัวออกไปเลย นะ ให้ดูรอบๆนะครับผมทรงด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ครับ โอเคครับแล้วถัดไปนะครับก็จะเป็น ประกับชิวนะครับผมไม่มั่นใจเรียกอย่างนั้นไหมน่าจะใช่ประกับชิว ของ ปิรันย่านะครับผม ทั้งสองข้างเลย ซ้ายและขวานะครับ ครับอย่างต่อไปก็ จะเป็นกระจกแต่ง นะครับทรงริโซมานะครับ ต้องบอกทุกคนก่อนว่ากระจกแต่งเนี้ยไม่ใช่ของแท้นะครับแต่เป็นของเทียบ นะครับผม เพราะว่ากระจกแต่งถ้าเบิกใหม่แบรนด์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเลยเพราะว่า มันใช้กับรถพวกบิ๊กไบค์ที่เป็นดูคาตี้หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งผมเช็คราคาแล้วถ้าเป็นราคาของแท้รวมภาษีนำเข้าแล้วก็น่าจะข้างละ 6,800 เลยซึ่งแพงมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อกระจกก่อนนะครับว่า เป็นแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อกระจกที่เป็นสีฟ้าเนาะ ตัดแสงนะครับแล้วก็อันนี้กระจกไม่หลอกตานะครับใช้งานได้จริงนะครับใส่มาประมาณ เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปลอกแฮนด์นะครับของ เดโทนานะครับอันนี้เป็นของเทียบนะครับไม่ใช่ของแท้ ต้องบอกกันว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีการเคยใส่ของ โดมิโนนะครับมาถึง2คู่แล้วที่เป็นปลอกแฮนด์แท้นะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันคือจะบอกว่าคุณภาพเขาก็ดีจริงแหละเพราะว่ามันหนึบแล้วก็กระชับมากนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เราใช้รถทุกวันเนี่ยมันอาจจะทำให้ปลอกแฮนด์มันยุ่ยแล้วก็มันเสื่อมไวซึ่งโดมิโน2คู่เนี่ยผมใส่มาไม่ถึงปีมันก็ยุ่ยหมดแล้วนะครับก็เลยลองใช้ของเทียบดูบ้างที่มันเป็นเนื้อแข็งๆมันอาจจะใช้ได้นานขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังให้ feeling ที่กระชับเหมือนเดิมนะครับแต่ต้องดูกันไปนานๆว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับผม ขยับมาอีกชิ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ที่จับโทรศัพท์นะครับยี่ห้อ Motowolf นะครับผมเป็นยี่ห้อของ Motowolf นะ อันนี้ก็ ใช้ในการออกทริปครับแล้วก็ สามารถที่จะล็อกโทรศัพท์ของเราเวลาขับเร็วๆเนี่ย ได้อยู่เลยโอเคผมว่ามันโอเคเลยสำหรับการใช้เดินทางไกลนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น power outlet เนาะ เป็น power outlet ที่สามารถใช้ ชาร์จแบตในการที่จะออกทริปได้นะครับอันนี้ก็มีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะ เพื่อความสะดวกสบายในการออกทริป แต่รู้สึกว่ารุ่นปี 2024 เนี่ยเขาจะมี power outlet มาให้เรียบร้อยเลยนะอันนี้ผมก็ไปติดเพิ่มมานะครับ เพื่อใช้ในการออกทริปนะครับผม ขยับลงมานะครับก็จะเป็น การ์ดแฮนด์แต่งนะครับ ของ RCB ครับผม เป็นการ์ดแฮนด์แต่งที่ ใส่แล้วดูคล้ายกันกับพวกเหมือนรถสนามเลยนะอันนี้ ครับใส่ทั้งสองข้างเลยนะซ้าย แล้วก็ขวานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นของแต่งเล็กๆน้อยๆครับเพื่อความสะดวกสบายในการออกทริปนะก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับ Cruise Control แล้วกันนะเป็น Cruise Control คนจนนะแต่ก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเวลาที่ไป ออกทริปไกลๆเนี่ยนะก็ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้แรงมากในการที่จะบิดแฮนด์นะครับเพียงแค่ จับให้กระชับแล้วก็วางมือตรงเนี้ยเหมือนกับว่าตรงฝ่ามือเรามันก็จะไปกดตรง ตัวช่วยเร่งนี้นะ แล้วก็ขับไกลๆนี่ไม่เมื่อยมือนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ปั๊มนะครับผม RCB นะครับผมเป็นปั๊มเบรกหน้านะครับเขาเรียกกันว่าเหมือนปั๊มตู้ปลาเนาะ แต่ผมดูแล้วตัว ตู้ปลามันค่อนข้างที่จะ ขุ่นๆหน่อยดำๆสีสโมกนะอาจจะมองไม่เห็นน้ำมันเบรกที่อยู่ข้างในนะ ครับ นี่ก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันตรงนี้ก็ลอกหมดละเพราะว่ามันโดนน้ำมันเบรกกัด แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของมือคลัตช์นะครับผม เป็นยี่ห้อ RCB เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ย feeling ค่อนข้างที่จะ นุ่มกว่า คลัตช์เดิมโรงงานพอสมควรเลยล่ะ ผมเปลี่ยนก็เพราะอย่างนี้เลยเพราะว่ามันช่วยเรามากเลยเวลาขับ รถติดในกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้พอสมควรเลย ลดแรง ในการที่เราจะกำคลัตช์ไปได้เยอะนะครับ ครับต่อไปมาดูที่ชุดล่างกันนะครับอันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของ โช้คเดิมโรงงานนะแต่ผมได้มีการไป โหลดลงนะครับประมาณ2นิ้ว จากเดิมนะครับผม พร้อมกับใส่ในส่วนของสปริงโหลดแล้วก็มีการอัดน้ำมันใหม่โดยสำนัก RFRS นะครับ Thailand นะ อันนี้ก็ เหมือนกับเป็นการไปจัดทรงรถนะครับ มันก็จะดูเตี้ยๆกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมแต่ผมว่าไม่นิดละก็2นิ้วก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ปกติเขาจะโหลดกันประมาณ1นิ้วหรือ 1.5 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่ว่าอันนี้ผมโหลด2นิ้วนะก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการ จ้ำคอสะพานหรือว่าติดโช้คหรือว่ามีเสียงกึกกึกกักกักยังไงนะก็ ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ได้ทรงที่เป็นที่น่าพอใจเลยล่ะ ครับต่อไปก็จะเป็น ไฟเลี้ยวแต่งนะครับอันนี้เป็น ไฟเลี้ยว LED นะ ที่เห็นกระพริบไวอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าตอนที่ผมไปเปลี่ยนมาเนี่ยไม่ได้มีการไปเปลี่ยนตัวรีเลย์ นะครับมันก็จะกระพริบไวประมาณนี้แต่ก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้ กระพริบไวจนเกินไปแล้วก็แสงเนี่ยกำลังดีเลยแล้วก็ขับในที่ มืดๆเนี่ยเห็นได้ชัดนะ ต่อมาก็จะเป็นกาดหม้อน้ำแต่งนะครับ สีดำเลย นะครับ ตีคำว่า Exciter 155 VVA ไปด้วย นี่ก็ใช้มาหลายปีแล้วก็ยังไม่ขึ้นสนิมนะครับ ก็สามารถที่จะกันพวกเศษหินที่เป็นก้อนไม่ใหญ่มากได้ในระดับหนึ่งนะ ก็ใส่ไว้ดีกว่าครับ เพื่อความมั่นใจของเรานะ อันต่อมาก็จะเป็น ที่ล็อก สายเบรกนะครับ ของ RCB นะสีดำ พร้อมกับ อันนี้ก็เป็นสายเบรกเหมือนกัน ของ RCB เช่นกันนะครับ สีแดง จับคู่กันมาเลยนะครับ ทั้งชุดของ RCB พร้อมกันนั้นก็จะมี ปั๊มเบรก หน้าของ RCB 2 pot สีดำนะครับ ที่แมทช์กับล้อนะครับ แล้วก็มี จานเบรกของ RCB เช่นกันนะครับผม คือชุดหน้าเนี่ยจะเป็นของ RCB แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ จานเบรก น่าจะเป็นขนาด 245 มิลนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นจุกลมของ RCB เช่นกันนะครับผม แต่ว่าล้อเนี่ยยังเป็นล้อเดิมอยู่นะ เป็นล้อเดิมโรงงาน เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน ก็กะว่าจะเปลี่ยนเป็นของ RCB ทั้งชุดเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ รองบอยู่นะครับ ครับ ในส่วนของยางหน้านะครับ ที่ได้มีการเปลี่ยนมา ก็เปลี่ยนเป็นของ Pirelli Diablo Rosso Sport นะครับผม ไซส์ 100 นะครับ เพิ่มจากเบอร์เดิมโรงงานที่เป็น 90 ผมอันนี้ผมก็เพิ่มมาเป็น 100 นะ เพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการ ซับแรงแล้วก็ขับ เวลาลงหลุมอะไรเนี่ย จะ ให้มันมีความนุ่มขึ้นนะครับผม นี่มาดูข้างหน้านะครับ ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะ ซึ่งก็ เกือบจะติดบังโคลนเหมือนกันนะ เท่าที่ดู แต่ก็ไม่ติดนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ นี่ก็เป็น ลายสายฟ้านะครับ เป็นลายสายฟ้าเลย ยางระดับโลก นะครับ ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น สายหม้อน้ำแต่งนะครับ เป็นสีเลย สีฟ้านะ แล้วก็ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น กระปุกน้ำมันเบรก ของ RCB นะครับ เป็นกระปุกใสที่ทำให้เราเห็นได้เลยว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่ นะ พร้อมกันนั้นก็จะมี ปั๊ม กระทุ้งของ RCB นะครับ เป็นสีเงินพิมพ์โลโก้สีแดงนะ เป็นปั๊มกระทุ้งหลัง จับกับสายเบรก RCB สีแดงเช่นกันนะครับ เหมือนข้างหน้าเลยนะ นี่ครับ แล้วก็จะมี ปั๊มเบรกหลังนะครับผม ของ RCB เช่นกัน สีเงินตีโลโก้ สีแดงเช่นเดียวกันนะ ต่อมานอกจากปั๊มเบรกแล้วนะครับ ก็จะเป็น จานแต่งของ RCB เช่นกันนะ ลายก็จะคล้ายๆกับล้อหน้าเลยนะครับผม รวมถึงยางหลังก็ ใช้เป็นของ Diablo Rosso Sport เช่นกันนะครับ นี่ ขนาด 110 ซึ่งขนาดเดิมโรงงานเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าจะประมาณอยู่ที่ 120 นะ อันนี้ผมก็ลดหลังลงเบอร์หนึ่งนะครับ ขยับไปทางด้านซ้ายก็จะเป็น โช้คของ RCB นะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ย ใช้ของแต่งของ RCB เกือบจะทั้งคันเลยนะ เป็นโช้ค monoshock นะครับที่สามารถที่จะ ปรับความแข็งอ่อนนะครับคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ เวลาขับเนี่ยให้ feeling ตามที่ user อยากจะใช้งานได้เลยนะ ว่าต้องการที่จะเซตไว้สำหรับนั่งคนเดียว หรือว่านั่ง กับแฟนอะไรประมาณนี้ครับ ตามสามารถที่จะ customize ได้ตามความพึงพอใจของเราเลย โดยการที่ให้ช่างปรับให้หรือว่าเราจะปรับเองก็ได้อันนี้แกนโช้คข้างในก็จะเป็นสีเงินนะแล้วก็ตัวสปริงเนี่ยจะเป็นสี ม่วงนะครับผม ก็แปลกตาไปอีกแบบนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดโซ่สเตอร์นะครับของจอมไทย อันนี้ผมใส่อยู่ 14 47 นะครับ คือสเปคเดิมโรงงานเนี่ยจะประมาณ 14 46 นะ แล้วก็เป็นโซ่ดำหมุดทองนะ สีก็จะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำหมุดทอง ครับ ที่เห็นอันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่พักเท้าเดิมนะ แต่จะเป็นพักเท้าของ M Slash ครับผม อันนี้สามารถที่จะใส่ด้วยกันได้เลย ผมอยากเปลี่ยนเพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันเป็นยางแล้วมันค่อนข้างที่จะอูมมันใหญ่นะครับ มันดูไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่ก็เลยใส่เป็นแบบนี้แทนนะ แล้วก็มียาง หุ้มคันเกียร์นะครับผม ของ โปรเทเปอร์ด้วยนะครับ อันนี้เก่าแล้วล่ะ ก็ใช้มา ในระดับหนึ่งแล้ว นะ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนออกเหมือนกัน เพราะตอนนี้ยางมันเริ่มที่จะ เสื่อมแล้วข้างใต้เวลาใส่รองเท้างัดเกียร์ขึ้นเนี่ยรองเท้าจะดำเลยแล้วก็จะเปื้อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ขยับมาอีกก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่ง ยี่ห้อโคโซนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวที่ ให้ตัวได้นะ เวลาที่โดน คนอื่นชนหรือว่าไปจอดรถในที่ที่ มันจะจอดชิดติดกันเนี่ย เวลาโดนชนไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะไม่หักนะ ก็จะหมดปัญหาหมดกังวลไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่าให้โดนชนดีกว่า นี่ผมใช้มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ ก็ยางตรงเนี้ย ก็ไม่มีทีท่าว่าจะกรอบแต่อย่างใดก็ยังใช้ได้ยาวๆนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะครับว่าแสงเป็นยังไง แสงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความเร็วในการกระพริบก็จะเท่ากับไฟด้านหน้าเลยนะ ต่อมา ก็จะเป็น ท้ายสั้นแต่งนะครับ ของ Seven Speed นะแล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วย แต่ว่าไฟด้านซ้ายรู้สึก จะขาดไปแล้ว เพราะว่าน่าจะโดนน้ำหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ หรือฝุ่นเข้าก็ไม่รู้นะครับ เป็นท้ายสั้นของ Seven Speed ที่เป็นท้ายสั้น Universal ซึ่งมันสามารถพับได้ แต่ว่าผมไม่พับนะ ก็มีการร้อยน็อตในนี้เลย ร้อยน็อตผูกไปเลยนะครับ กันมันพับ ผมก็ใจจริงก็ไม่อยากจะพับป้ายทะเบียนเหมือนกัน เพราะว่า มันผิดกฎหมายด้วยแล้วก็ ไม่ค่อยปลอดภัยด้วยนะครับในความคิดของผมนะ ก็เลยโชว์ไปแบบนี้เลย โชว์ดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะ อันนี้แต่ก่อนมันมี การตกนะ แต่ว่าผมถอดออกแล้ว แต่ก่อนใส่เป็นธงสไตล์ touring นะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู อันนี้พอถอดออกมันก็จะดูแบบ สปอร์ตสปอร์ตไปเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาใน part ของ Performance นะครับ จะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีการ ทำสเต็ป ไล่ข้างมา แล้วนะครับ พอสมควรแต่ก็ไม่ถึงกับเต็มระบบเท่าไหร่นะครับ อย่างเห็นได้ชัดๆเลย ก็จะมีท่อนะครับผม อันนี้เป็น ท่อเดิม ผ่านะครับ โดยเดินคอใหม่ จากสำนัก แดงสาย 4 นะครับผม เดี๋ยวให้ดูโลโก้เพลทตรงนี้ดีกว่า อันนี้จากแดงสาย 4 เลยนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ฟัง ตอนท้ายคลิปนะครับ อย่างที่2นะครับ นอกจากท่อแล้วก็จะ มี กรองอากาศแต่งนะครับของยูมา แล้วก็มีกล่อง ECU Shop นะครับ เป็นน่าจะเป็นตัว standalone อะนะครับ กล่อง ECU Shop ตรงรุ่น Yamaha Exciter 155 VVA นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมี คอยหัวเทียนนะครับ มีคอยหัวเทียน แล้วก็ มีหัวเทียนเข็มนะครับ น่าจะเป็นของ NGK นะครับ รวมถึงคันนี้เนี่ย ก็มี camshaft แต่งด้วยนะครับ ซึ่งทั้ง camshaft แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยก็ได้มีการ ไปจูนเพื่อรีดแรงม้า มาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าได้แรงม้าเท่าไหร่ที่ผม ไปทำแล้วก็มีการจูนเก็บรายละเอียดมาเมื่อตอนปีก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อแดงสาย4พร้อมกับ รถที่ได้มีการจูนเก็บรายละเอียดกับใส่แคมมาเลยนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไม่ได้ดังเลยนะครับถ้าเทียบกับท่อ ของ Espada นะครับผมก็ มันเป็นท่อเดิมผ่าเนาะมันก็ จะช่วยเก็บเสียงในระดับหนึ่งอันนี้ผมลองไป ขับเทสขึ้นเขาใหญ่มาแล้วนะครับก็ได้มีการวัดเสียงกับทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานเนาะซึ่งอันนี้ก็ไม่เกินค่าที่กฎหมาย กำหนดนะครับก็สามารถที่จะขับผ่านด่านได้สบายเลยแล้วก็ มันช่วยรีด performance ของรถได้ดีมากนะครับเรื่องของอัตราเร่ง รอบต้นนะครับรวมถึงรอบกลางเนี่ยอันนี้ก็มาไวขึ้นนะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Yamaha Exciter 155cc คันนี้ของผมนะครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีการทำ top speed ของเจ้ารถคันนี้ดูนะครับว่า top speed จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรวมถึงเราจะไปออกทริปที่ไหนนะครับก็ จะมีการเก็บภาพบรรยากาศ กับการใช้รถคันนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ก็วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ